ครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับวันนี้มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับผม ทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลยนะครับ ก็มี FC นะครับจากพนมนะครับคนไหนลาด เขาอยากจะดูไอ้แกงน้ำเกยนะครับใส่ไข่ต้ม นะครับวันนี้ก็แกงเลยครับผม น้ำเกย นะครับแกงน้ำเกยใส่ไข่ต้มใส่ไข่เป็ดต้มนะครับนี่ นะครับนี่ น้ำเกยน้ำเกย แล้วก็ แกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดอง นี่นะครับผมเพิ่งอุ่นเซ็ตแต่เดียวนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับนี่ปลากระพง ก็มีอันนี้ปลา หวาน ปลาเค็ม
เข้ม
มีน้องแนนด้วยน้องแนนนั่งข้างๆแต่วันนี้เรียนออนไลน์นะครับผม ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าทารูป
นี่ค่ะ
นี่นะครับ ขึ้นจากตอนนะวันนั้นขึ้นไปฝากเจ้าของฐานีนะครับนี่ลังสาด หอมอ๋อน้องแนนเชิญเชิญเชิญ
นะดูอ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกโตนะครับเดี๋ยวที่ผมลงไปแต่ว่านะครับแต่ว่าลงคลิปสั้นไป หลายคนไม่เชื่อนะครับว่าลูกโตนี่เม็ดใหญ่มากนะครับนี่ดูแลเม็ดกับแลเม็ด ใหญ่จริง
เย็บปะปัวไม่หมื่น
นะครับซึ่งน้องแนนตื้อก่อน
เย็บปะ
เดี๋ยว
นี่คือเจ๊ว่าจัง
ให้แหล่อีกฟักนะครับเดี๋ยวพวกมึงค่อยได้แหละเดี๋ยวกว่าเช้า นะครับนี่เอาเปรียบเทียบเลยครับ จับไปเก๋ๆกลองกันดิ
พวกมาตาเท้ามา
ไม่เท้าเลยอันนี้จะว่าเลย
นี่ว่ะ อ๋อ
นี่ แหล่กับเตาเต้น
เท้า
บังหน้าผมได้เลยเห็นไหมครับนี่ ลูกตอนี่ได้เม็ดกับได้เม็ด อันนี้เนี่ยว่าไม่ตีแล้ว อ๋อโอเคกินข้าว นะครับข้าวเช้าข้าวเที่ยง อันนี้ควักติดก้อยหัวเช้านะครับนะนี่ ได้เม็ดตัวแล้ว กินปันนี้ครับพี่น้องนี่ ลูกตอไม่แล้วนี่นะครับเหลือหมดเลย ลูกตอ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่เจ้าที่กรุงเทพ ขออนุญาตแรงตายว่า พอดีช่วงที่ลูกตอตอนนี้ ตอนนี้นะครับนะตอนนี้ที่ขึ้นได้ช่วงนั้นมัน เคอรี่เขาไม่หลับข้
พ่อแม่ส่ง
องทางการเกษตรนะครับก็เลยน้องก็ขึ้นค่าย ไปฝั่งคนนะครับเราส่งไม่ได้นะครับ กินน้ำก้อนนะครับกินน้ำก้อน ก่อแห้งมาเนี่ย ไม่ถึงกล้อง อ่ะกินข้าวกินข้าว ตรงนี้ก็ไม่ได้ตาลูกก็ไม่ไหวหรอกนะครับผม ขอคิด
กาโซ่อยู่นะแต่ว่า
นะ เอา
ยัง
เราต้องตั้งลูกต่อวันนี้ กำลังการ น้ำตรงนี้
มันของมันมันไม่ควร
โอเค
โควิดมันต้องกินแบบแย่
ปีวันน้องป๊อกน้องป๊อกน้องป๊อกป๊อกป๊อก
ป๊อกป๊อก
น้ำเคยต้มนะนี่ใช้ไอ้ แกงใจปุ่งปลา โจรต้มกับปลา ทูนะครับปลาเด้ฮะกินยากตัวนี้นะครับกินข้าว ก็มีลูก มะเขือครับ ไอ้นี่ไข่เต็มพุงไว้ เยี่ยมมาเลยเจอมันเจอหรือเยี่ยมมาเลย ลูกเกลือปรุงมาขึ้นมานี่นะครับนะ
โอเคเลยขึ้น
แล้วก็ไข่ต้ม กินเลยเหนื่อยน้องแน่เหลือกับแมทแมน อันนี้ปลาเค็มตะกี้ในแกงส้มผ่านเลยครับนะ ก้อนถึงเตียงมาครับกินข้าวก็ผมกินแกงน้ำเกลือก่อน อันนี้ไข่ไส้อยู่ที่ว่าโลกน้องแน่นเหลือกินไปแปดโลก
มือ
ซึ่งก็เหลืออยู่โลกครึ่งแล้ว นี่นะครับ
ไม่
มือจะคิดนะเพราะว่าผมคนไม่ก้าวครับ เสือข้ากรอมาฮักเลยไอ้อันมันใช้ไม่ป้านกี่รุดเพอครับลอมปลอกเดียวฮักเลย โควิดนะครับกิน ครับคนอื่นต้องใช้ช้อนนะครับ
ของกลาง
มีช้อนกลางช้อนเลย กินร้อน ร้อนมาถึงกินตักแดด
มันอากาศร้อน
กินเนื้อแตก กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เวทนาโควิดนี่นะ ร้อนน้ำเคย แต่ย้ายเข้มนะถ้าวิธีการอุ่นน้ำเคย น้ำเคยก็คือแกงไตปลานะครับของ คนใต้ ถ้าเราแกงแต่ว่า เวลาอุ่นก็ต้องเติมน้ำทุกครั้งนะครับ
เค็ม
เพราะไม่งั้นมันจะเข้ม อันนี้แกงไส้ปลากันนะครับนั้นสูตรนี้ปีวัน ลุงลงนะครับ แม่ค้าเสื้อผ้าตลาดพนมนะครับบอกว่า อยากเอ็นจังว่าแกงน้ำเคยนะครับน้ำเคย ไข่ต้มวิธีการแกงก็คือแกงเหมือนเดิมปกตินะครับแต่ว่าเราต้มไข่ตั้งแต่ใส่ไป ไข่ดีผ้าก็ได้มันไข่มันจะมันจะเพิ่มความมัน
ยิงใส่นานหน่อยใช้ก็จะเข้มข้น
ครับมัน
ใช้ไข่เป็ด
น้องนั่นแกงทับเลยฮะ
ใช่จับเลยแหละ
หนึ่งในครัว
ไม่ ใช่หมายถึงว่าเอาไข่ใส่ลงไปให้จับจะได้แต่ไม่เป็น แนะนำเป็นไข่เป็ดพอนะ ไข่เป็ดจะแบบ
ไข่ไก่มันเปลือกบาง
มัน
มันไม่น่ากิน ไข่เป็ดเปลือกหน้าวะ
ไข่แดงจะแบบเยอะเลย
เลยลูกตอ เฮ้ยแต่มาเดี๋ยวมาเล็กแต่เดี๋ยว หน้าตุ๊บ ลูกตอหน้าบ้านนะตุ๊บ แหล่เม็ดเม็ด ซึ่งก็เลยอันนี้ผมก้อยหัวเจ้านะครับดูไอ้อะไรไม่ผมว่างเวิร์ดนะครับนี่ว่าแต่ว่ามันย่อยจริงไม่ครับ ดูเลยครับดู
ฟักอย่างไม่ฟักอย่างแบบเนี่ยเลย
นี่ครับ ลูกต่อด้าน แหล่เม็ดเม็ด หรือไม่แต่สตอนี่ลูกต่อนะครับไม่แต่ ไหวเลยนะครับของผมซุกอยู่ช่องตอนล้นไม่ได้ขึ้น จะกินหนักเลือด มันทุบ
ไม่คิดว่าปุ๊บ ครับผม
แกงส้มนี่ มันดับบุกมันคนแกงทุกที่ ถ้าไม่กดจงอยู่ แกงส้มปลากระพง หน่อไม้ดอง ไอ้นี่ใส่หน่อปาล์มไอ้วัวปาล์ม หยอดปาล์ม กับยอดไอ้ มะพร้าวอ่อน มันกันเลย ตอนนี้ผลไม้มัดไม่มัดนะครับเริ่มลุกเลยต่างชาติของ โตกอย่างไรโล7 บาท ผม เข้าหนองแน่นหลังชาติห้อมนะ อย่างอีกสร้างที่ตอนหนุ่มนั้นครับ พอได้ขังข้าวกิน
ที่ส่งให้ใครครับส่งไม่ได้มัน
ก็ไม่รับเลยไม่รับเลย
เขาไม่รับเลย ป่านนี้ก็กินอย่างอื่นละ เดี๋ยวว่าไป
ตกแรกอย่าง
ค่ายอยู่20ถึง แม่ค้าเอาไปค่าย30ขนาด
ก็ปลาตรงไหมอ่ะ
ป่าคุ้ม บางครั้งงานสัมผัสนะ แต่ว่าเนี่ยมันก็มีร้านแค่ว่าขายผลไม้
ให้ไม่ใช่มือแม่นานะครับมือน้องแม่ เนื้อปลาปุ้ง ถ้าเป็นในเกื้อนนั้น แกงส้มปลากดนะครับ ตรงนี้เงียบอย่างแรงนะว่าในเกื้อนก็เงียบ คนขับเรือขับไรนายท่าเรือไปตกเบ็ดอยู่แล้วตรงนี้
นึกถึงปลาพงนึกมะนาวไอ้นี่ไหม พอเขา
ขอข้าว ตอนแรกไว้ไปนั่งกินในคลอง น้ำมันยังมาอยู่เลย ต้องไป แต่งนู้นแต่งนี่เนี่ยน้ำก็เต็มทายยก ฝนมันตกเดี๋ยวไม่กี่วันนี้ก็จะยกนะครับเพราะว่า ฝนแรงยกได้เลย ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับ วิถีชนคนเฝ้าสวน เรื่องราว ในสวนนะครับ ในป่าในเขา วิถีชีวิตนะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณนะออก YouTube ต้องขอบคุณนะ
อืม
แกงส้มต้องกินกับปลาเค็ม
จริง
น้ำเกลือต้องกินกันได้ของมันหมด
ผัดผักกาดดอง
ปัดประกาศดองแต่ว่าเจอประกาศดองมาปัดไอ้ยาต้องตุ้ม แต่ก้องแรงอะใบเอามากินแกงน้ำเกลือ
ไม่
ผักกาดดองพี่น้อง ซื้อมาแล้วโอ้โหยาล้วนๆเลย ต้องทิ้ง นะครับตั้งใจว่า จะกิน ลาบ
น้ำเกลือต้องยำไข่เจียว
ไข่เจียวอย่าให้เค็ม
พอที่กินอยู่แล้ว
น้ำ
ไข่เจียวมาใส่น้ำปลามะ
นี่ มีลูกเลี้ยงพอกันตรงนั้น นี่ของร้อยเมื่อ
อันนี้เชื่อ
ลูกเลี้ยงพอครับ แช่ตู้เย็นมา อันนี้ปลอดสารแน่นอนนะครับลูกตอกับปลอดสารมันมีใครขึ้นไปฉีดยาบนต้นตอไหมครับ
นี่เมนูสุขภาพเลย เนาะเห็นความว่าไม่อันนี้ก็ไม่อ้วนนั่นปลาเค็มนิดนึงแต่ปลาเค็มก็ไม่ใช่
เราเค็มไปกับเองไม่เดือดเลย
ไม่ยานนะ อันนี้ถ้วยนึงว่ามัน50 เคล ถ้วยเดียวที่เรากินนิดเดียวเอง อย่างต้องก็100กว่าแก
น้ำเกยเนาะลูกเนียง
200
ลูกเนียงพอก ซึ่งก็ลูกตอเม็ดเติบๆไอ้เหี้ยลองก้า สุดยอดเลย นี่เม็ดเติบๆพูดอะไร นี่ สองสิ่งนี้ก็ โอเคแล้วนะครับ
พอได้ไม่แล้ว
หัวจ้องนะ
ลองชิ
คนใต้นะครับถ้าแกงไตปลา ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยลูกเนียงกับสตอ ลูกเหลียงนี่ก็ต้องเพาะนะมันใช้วิธีการ2-3 วันกว่าจะได้กิน ลูกโตรสๆ เม็ด กำลังดีเลย ตรงนี้กินที่ร่องเม็ด อันนี้หน่อไม้ดองเองนะครับ กิมซุงที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับนี่ ดองเองล้วน นะครับหน่อไม้ กินได้เต็มปากเต็มคำไปเลยครับ ไม่มียาเหมือนผักกาดดองแน่นอนนะ ไม่ไหวผักกาดดองนั้น ยาล้วนๆพัดออกมาตั้งกินยาล้วนๆเลยต้องทุ่มน้องแน่นตั้งใจแรงไว้กินกับแกงน้ำเคย
อุตส่าห์ว่าตอนแรกซื้อคะน้าถึงคะน้ายามะ เอาสรุปเดี๋ยวผักกาดดอง
เบา
หนักกว่าคะน้าไปแล้ว <laughs> ไม่กินเลย
ทุ่มบนกันลง วันนี้แดดออกแรงที่บ้าน ลมพัด แผ่วๆ ท่านสุเมธบอกว่า กล้องให้ต่ำหน่อย ตัวดีขากล้องหักแล้ว ไม่ได้เรื่องนะมันย้อน เราต้องหาใหม่ ปกติแล้วเขาถ่ายผมว่า เขาจะนั่งโต๊ะต่ำๆอันนี้มันโต๊ะสูงนะครับ ก็เลยต้องก้มหน่อยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูวิธีการกินของคนในสวนนะครับ ว่าเรามีผักเหนาะผักเคียงอะไรบ้างแล้วก็สตอนะครับลูกเนียง นะครับแล้วก็มะเขืออะไรได้ นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับวิถีชนคนเฝ้าสวน นะครับก็เดี๋ยว แค่นี้นะครับ ผมจะได้ทานข้าวต่อนะครับที่อยากจะให้ดูวิถีชีวิตการกินนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาลูกต่อไปกันนะครับ